วิถีกะเทยแก่ Bucket จ้าที่รัก อาจารย์ อีกหนึ่งเซตนะคะ จากโคนันนะคะ อันนี้มาจาก Major นะคะ อ่ะ ค่ะ อันนี้ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มาเป็นแก้วล้วนๆ <laughs> มาเป็นแก้วล้วนๆนะคะ นะคะอ่า ในหนึ่งเซตนะคะ จะมีอ่าป๊อปคอร์นให้นะคะ ซึ่งดิฉันก็เอาทรัฟเฟิลมาอีกแล้ว เขามีเป็นรสต้มยำด้วยนะ แต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ดิฉันก็ยังฝักใฝ่กับรสทรัฟเฟิลดิฉันเหมือนเดิม อร่อย ชอบ ตอนแรกว่าจะไม่เก็บกลับบ้านเก็บกลับบ้านดีกว่า แล้วก็ น้ำนะคะ มาพร้อม top up นะคะ อืม มาพร้อม top up แบบนี้ นี่ น้องโคนันน่ารัก ค่ะ และที่สำคัญ เลื่อนได้ <laughs> มีรางเลื่อน เข็นไปเข็นมาได้ อ่าไถ่สเก็ตบอร์ดไปลูก <laughs> นะคะอ่ะ ใครนะคะต้องการนะคะเซตนี้นะคะก็ มาได้นะคะ Major ทุกสาขานะคะรวมถึงโรงหนังในเครือ Major ด้วย สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ย้ำอีกรอบ นะคะได้น้ำนะคะพร้อม top up เป็นรูป น้องโคนันน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้ป๊อปคอร์นด้วยนะคะ รีบมากันนะ น่ารักน่ารัก วันนี้ไปก่อนละค่ะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย see ya จ้า